สวัสดีครับท่านผู้ชม Lama News ขอนำพาท่านผู้ชม มายังสมรภูมิ การสู้รบ ระหว่างรัสเซีย ยูเครน ในวันที่ หนึ่งพันหก ครับ ภาพรวมของการสู้รบกันในวันนี้ โฟกัสไปที่ พื้นที่ในประเทศยูเครน กันนะครับ รัสเซียยังพอมี กำลัง อยู่บ้าง ในภูมิภาค คูราคอฟ โปรคอฟ โทเรส คูเปียนส์ ถ้าวันไหนที่ กองทัพรัสเซียไม่ออกจากฐาน หรือว่าไม่ออกมาบุก ยูเครน ก็จะส่งโดรนเข้าไปสำรวจ ครับ หลังจากนั้นก็จะทยอย จัดการ กับ ยานยนต์ทางทหาร หน่วย ลำเลียงเสบียง และ จัดการกับกำลังพล โดยที่ยูเครน ไม่ใช้กำลังพลเข้าปะทะเลย ส่วนภูมิภาคคูส ยังดูเชิงกันอยู่ครับในวันนี้ ผลการสู้รบในวันที่ หนึ่งพันหก มีดังนี้ครับ ทหารรัสเซียเสียชีวิต หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นาย บาดเจ็บ หกพันหนึ่งร้อย นาย รถถังถูกทำลายเพิ่ม หนึ่ง คัน รถหุ้มเกราะถูกทำลายเพิ่ม สอง ยานยนต์ทางทหารถูกทำลายเพิ่ม หกสิบ คัน ปืนใหญ่ ถูกทำลาย ยี่สิบสอง ระบบ โดรนถูกทำลาย สี่สิบห้า ลำ อุปกรณ์พิเศษ ถูกทำลายเพิ่ม สิบ ระบบ กระสุนปืนใหญ่ วันนี้ใช้ไป สามพัน ลูก รวม สามล้านหนึ่งหมื่นแปดพัน ลูก กระสุนปืนเล็ก วันนี้ใช้ไป หนึ่งแสน ลูก รวม หนึ่งร้อยล้านหกแสน ลูก ลูกกระสุน อาร์ พี จี วันนี้ใช้ไป ห้าพัน โดยประมาณนะครับ รวมทั้งสิ้น ห้าล้านสามหมื่น ลูก และรวมมูลค่าความเสียหายของ การสู้รบในวันที่ หนึ่งพันหก เท่ากับ สิบสี่ล้านสองแสน แปดพันสี่สิบสี่ล้าน แปดแสนบาท ครับ ส่วนทิศทางของสงครามในวันนี้ แอดมินจะขอพูดถึงเกาหลีเหนือครับ คิมจองอึนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ เข้าช่วยรัสเซีย เยอะมาก ครับที่ผ่านมา และ รัสเซีย ก็จ่ายตรง ครับ ทำให้คิม เชื่อใจ ไว้วางใจ สุดท้าย ตัดสินใจ ยอมส่งทหารเข้าร่วมรบ ซึ่ง มีความเป็นไปได้ที่ ญาติพี่น้อง ของทหารเกาหลีเหนือ จะได้รับคำตอบว่า ทหารเหล่านั้น ยังปฏิบัติการ รบอยู่ในแนวหน้า เหมือนกับ ญาติของทหารรัสเซีย ที่ขาดการติดต่อ แล้วได้ถามไปยังต้นสังกัดและกองทัพ ก็จะได้รับคำตอบแบบนี้เหมือนกัน เกาหลีเหนือ ยังรู้จักรัสเซียน้อยไป พอถึงคราว ที่รัสเซีย ยากลำบากขึ้นมาจริงๆ คิม อาจจะต้องเจอ กับวลีที่ว่า ไม่จ่ายมีอะไรหรือเปล่า และเมื่อเวลานั้นมาถึง อาวุธที่ส่งไป ให้รัสเซีย นั้นก็มากมาย จนในประเทศเหลือน้อย ทหาร ก็เสียชีวิต เป็นจำนวนมาก เมื่อเวลานั้นมาถึง เส้นขนานที่ สามสิบแปด ก็น่าจะต้อง รื้อลวดหนามออก เพื่อรับความช่วยเหลือ จากแดนใต้ เปิดรับข้าวปลาอาหาร และยอมรวมประเทศ แต่โดยดี ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กราบขอบพระคุณทุกคำติชม ครับสวัสดีครับ